สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากแล้วก็ชวนให้ติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุด แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชา คือข้อมูลที่เราได้มานี่มีหลายแบบเลยครับ ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว มีรายงานข่าวแล้วก็ความเห็นต่างๆ ด้วยที่เอ่อสะท้อนบรรยากาศที่ดูเหมือนจะตึงๆขึ้นมานิดหน่อยแถวนั้นนะครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่หลากหลายมุมมองดีนะคะ
ใช่ครับ ภาพรวมๆที่เราจะมาไล่เรียงกันวันนี้ก็คือ จะครอบคลุมตั้งแต่เอ่อการเคลื่อนไหวที่เขาว่ามาจากฝั่งกัมพูชา ทั้งเรื่องคน เรื่องการสร้างอะไรบางอย่าง ไปจนถึงท่าทีของฝั่งไทยเราโดยเฉพาะกองทัพภาคที่ สอง ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไง ตอบสนองยังไง รวมถึงเรื่องของเอ่อคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วย
ค่ะ เหมือนเราจะมาปะติดปะต่อภาพกันนะคะ จากข้อมูลที่มี
ประมาณนั้นเลยครับ เป้าหมายคืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวม ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตามที่ข้อมูลมันบอกมานะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มดูข้อมูลเอ่อฝั่งกัมพูชาก่อนเลย มีภาพที่น่าสนใจออกมาใช่ไหมครับ เป็นทหารใหม่
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่อ้างว่าเป็นทหารเกณฑ์ชุดใหม่เลย อายุเออดูยังน้อยๆนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ปี
โห อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ
ค่ะ แล้วประเด็นคือข้อมูลบอกว่าเพิ่งฝึกมาแค่ สี่ วันเอง
สี่วันเหรอครับ แล้วส่งไปแนวหน้าเลย
อืม ใช่ค่ะ คือฝึกสั้นมากแล้วก็ส่งไปเสริมกำลังทันทีเลย อันนี้น่าสนใจว่าฝึกอะไรกันบ้างใน สี่ วัน แล้วก็เอ่อจะพร้อมแค่ไหนนะคะ
นั่นสิครับ แค่ สี่ วันเอง แล้วมีภาพการฝึกด้วยไหมครับ แบบว่าฝึกอะไรกันบ้าง
มีค่ะ มีภาพที่ดูเอ่อค่อนข้างจะเน้นความทรหดทางร่างกายมากๆ มีแบบคลานไปกับพื้น มีฝึกท่าเดินเป็ดที่เรียกว่า duck walk อะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ในภาพเหมือนจะมีคนคุมฝึกถือไม้เรียวด้วยนะ ก็เลยมีการตีความกันไปว่า เอ๊ะ เป็นการฝึกความแข็งแกร่ง หรือว่ามีลักษณะเหมือนการลงโทษ หรือเน้นวินัยเข้มๆหรือเปล่า
อืม ก็ไม่แน่ชัด แต่ภาพมันชวนคิดนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลไม่ได้ฟันธงแต่ภาพที่เห็นมันทำให้เกิดคำถามพวกนี้ขึ้นมา
แล้วนอกจากเรื่องคนเรื่องทหารใหม่มีเรื่องการก่อสร้างด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าไปสร้างอะไรใกล้ๆปราสาทตาควาย
ใช่ค่ะ มีภาพเหมือนกำลังก่อสร้างหรือปรับปรุงอะไรสักอย่าง ลักษณะคล้ายๆบังเกอร์เหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้ๆปราสาทตาควายที่สุรินทร์
แล้วเขาสร้างยังไงครับ
คือมีภาพที่เห็นว่าใช้เครื่องมือเหมือนเป็นเครื่องสกัดหิน เข้าไปทำงานในพื้นที่ คล้ายๆจะเป็นใต้ดินด้วยค่ะ
โห แล้วมันใกล้ปราสาทมากไหมครับ
จุดที่น่ากังวลตามข้อมูลก็คือ มันอยู่ใกล้โบราณสถานนี่แหละค่ะ การใช้เครื่องมือหนักๆ สกัดหินอะไรแบบนี้ มันก็เอ่อทำให้คนเป็นห่วงเรื่องแรงสั่นสะเทือน ว่าจะกระทบตัวปราสาทเก่าแก่หรือเปล่า
อืม จริงด้วยครับ โบราณสถานยิ่งต้องระวัง
ค่ะ การทำอะไรแบบนี้ในพื้นที่อ่อนไหว ก็เลยเป็นอีกสัญญาณที่คนจับตามองว่า เป็นการเตรียมพร้อมอะไร หรือปรับปรุงที่มั่นอะไรในพื้นที่ตรงนั้นหรือเปล่า
ครับผม แล้วเรื่องการส่งเสบียงล่ะครับ เห็นว่ามีภาพที่น่าสนใจเหมือนกัน
มีค่ะ เป็นภาพการลำเลียงเสบียงเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการ
อืม
คือมันสะท้อนความพยายามส่งของไปให้หน่วยที่อยู่ลึกๆ หรือทุรกันดารนะคะ
ลำบากน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งรถบรรทุกใหญ่แต่ที่เอ่อคนสนใจกันคือภาพมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ คือดูแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเลยไม่ใช่รถวิบาก แต่ต้องขับลุยโคลนลุยหล่มเข้าไป
อืม
ภาพที่ออกมาคือขนาดติดหล่มก็ยังพยายามจะไปต่อให้ได้ เพื่อส่งของให้ถึงฐานให้ได้นะคะ ก็เป็นภาพที่เอ่อทำให้เห็นความยากลำบากจริง ๆ ในพื้นที่ตามที่แหล่งข่าวเขาว่ามา
ครับ เห็นภาพเลยครับ ทีนี้มีอีกเรื่องที่เอ่อข้อมูลชุดนี้พูดถึง เป็นเรื่องคนชื่อ รอนชิตเหรอครับ อันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ รอนชิตนี่เป็นกรณีที่แบบค่อนข้างพิเศษนะคะ คือข้อมูลบอกว่าเดิมเขาเป็นนักศึกษาชาวกัมพูชา เคยได้ทุนจากเอกชนไทยมาเรียนมหาวิทยาลัยในไทยด้วย
เอาเหรอครับ แล้วยังไงต่อ
แต่ว่าเอ่อช่วงที่มีการปะทะกันตามชายแดนครั้งก่อนๆนู้นนะคะเขาก็หายตัวไป แล้วต่อมาก็มีข่าวมีภาพออกมาว่าไปเป็นทหารกัมพูชาแล้ว
อ๋อ จากนักศึกษากลายเป็นทหาร
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดนี้ก็มีคลิปเคลื่อนไหวของเขาออกมาอีก
คลิปอะไรครับ
ตามข้อมูลคือเป็นคลิปที่เขาโพสต์เองเลยกำลังตัดผมนะคะ ผมดูยาวๆหน่อยอาจจะหมายถึงว่าอยู่ประจำการในพื้นที่มาสักพักแล้วไม่ได้ตัด
อืม ก็เป็นการยืนยันว่ายังเป็นทหารอยู่แนวหน้า
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็เหมือนยืนยันว่ายังปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวชายแดนนั่นแหละ แล้วแหล่งข้อมูลที่เขาเล่าเรื่องนี้เขาก็ตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้แบบชวนคิดนะคะ ว่าความทรงจำดีๆตอนเรียนที่ไทยมันจะยังอยู่ไหม หรือว่าบทบาทใหม่มันเปลี่ยนมุมมองเขาไปหมดแล้ว
อืม ก็น่าคิดนะครับ มันมีความซับซ้อนเนาะ ไม่ใช่แค่เรื่องทหารอย่างเดียว
ค่ะ มันมีมิติเรื่องคน เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ อันนั้นก็เป็นภาพรวมๆจากฝั่งกัมพูชา เท่าที่ข้อมูลบอกมานะครับ ทั้งเรื่องคน เรื่องก่อสร้าง ส่งเสบียง แล้วก็เรื่องคุณรอนชิต ทีนี้มาดูฝั่งไทยบ้างครับ กองทัพภาคที่สองเขามีท่าทีหรือตอบสนองยังไงบ้างครับ
ข้อมูลสำคัญมาก ๆ เลยจากฝั่งไทย คือกองทัพภาคที่สองเขาออกหนังสือเป็นทางการเลยนะคะ บอกจุดยืนชัดเจนว่าเอ่อตอนนี้ยังไม่เข้าร่วมประชุม RBC กับกัมพูชา
RBC นี่คือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคใช่ไหมครับ ปกติมันสำคัญยังไงนะ
ใช่ค่ะ Regional Border Committee ปกติแล้ว RBC นี้สำคัญมากนะคะ เป็นเวทีหลักเลยที่ผู้บังคับบัญชาระดับภาค หรือหน่วยทหารที่ดูแลชายแดนของสองประเทศเนี่ย เขาจะมาเจอกันโดยตรง
อ๋อ มาคุยกัน
ค่ะ มาคุยกัน ประสานงานกัน แก้ปัญหาหน้างาน ลดความตึงเครียด หรือว่าจะร่วมมือกันเรื่องอื่นๆ เช่น ลาดตระเวนร่วม ปราบอาชญากรรมข้ามแดน อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นการที่ทภสองบอกว่าเอ่อยังไม่เข้าร่วมประชุม RBC ชั่วคราวเนี่ย ก็ถือเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับบรรยากาศความสัมพันธ์ในระดับปฏิบัติการตอนนั้น
แล้วเหตุผลที่เขาให้ไว้ล่ะครับ ว่าทำไมถึงยังไม่เข้าร่วมประชุม ตามข้อมูลว่ายังไงบ้าง
เหตุผลหลักๆที่ทภสองชี้แจงตามเอกสารที่ออกมานะคะ ก็คือเขามองว่ายังขาดความจริงใจแล้วก็ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมจากฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะจากหน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงข้ามกัน คือภูมิภาคทหารที่สี่ของเขาอะนะคะ
ขาดความร่วมมือเรื่องไหนครับ
ประเด็นหลักที่ยกมาคือเรื่องการปรับกำลังพลตามแนวชายแดน ที่ยังไม่มีการทำเงื่อนไขให้มันสอดคล้องกับข้อตกลงกัน แล้วก็เรื่องแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทที่ยังไม่มีการเสนอแผนที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรมออกมา
อ๋อครับ
ทภสองก็เลยมองว่าถ้าเรื่องพวกนี้ยังไม่คืบหน้า การประชุม RBC ก็อาจจะยังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ ก็เลยจะคงท่าทีนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีข้อเสนอที่มันชัดเจนหรือแสดงความจริงใจมากกว่านี้จากกัมพูชานะคะ
เข้าใจครับ
แต่เขาก็ย้ำนะคะว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีอยู่
แสดงว่าช่องทางคุยหลักๆ ระดับปฏิบัติการก็เอ่อหยุดไปชั่วคราวก่อน แล้วในระหว่างนี้ฝั่งไทยเรามีกิจกรรมอะไรในพื้นที่บ้างไหมครับ
มีรายงานกิจกรรมแบบพื้นที่ค่ะ คือทางพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน ท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ปราสาทตาเมืองธมที่สุรินทร์
ตามเมืองธมนี้ก็เป็นอีกจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ท่านลงไปทำอะไรครับ
หลักๆเลยตามรายงานคือไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้านะคะ มีเอาของกินของใช้ไปมอบให้ แล้วก็มีมอบเครื่องรางด้วย อย่างเช่นตะกรุด
อ๋อครับ สร้างขวัญกำลังใจ
ใช่ค่ะ แล้วท่านแม่ทัพก็ร่วมกินข้าวเที่ยงกับน้องๆทหารด้วย ดูเป็นกันเองดีค่ะ ก็เป็นการแสดงความใส่ใจสร้างความใกล้ชิดกับผู้ใต้บังคับบัญชา
แล้วก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ตอนท่านลงพื้นที่ไปเจอคุณกันจอมพลังพอดี
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์แบบไม่ได้นัดกันนะคะ คือข้อมูลบอกว่าคุณกันจอมพลังเขาก็ไปที่ตาเมืองธมวันนั้นเหมือนกัน เอาของไปให้ทหาร แล้วก็กำลังจะขึ้นไปดูห้องน้ำที่ทีมงานเขาเพิ่งสร้างเสร็จแถวแถวบังเกอร์
ครับ
จังหวะนั้นพอดีคณะของท่านแม่ทัพก็ไปถึงพอดี ก็เลยเจอกัน
อ้าว แล้วเป็นไงบ้างครับ เจอกันแล้ว
ก็เห็นว่าได้คุยทักทายกัน แล้วก็เอ่อกินข้าวเที่ยงด้วยกันกับทหารเลยค่ะ คุณกันเขาก็ให้สัมภาษณ์ทีหลังบอกว่าเออนี่ครั้งแรกเลยที่ได้เจอได้คุยกับท่านแม่ทัพใกล้ๆแบบนี้ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะ ท่านดูจริงใจเป็นกันเองดี แล้วก็จะสนับสนุนทหารต่อไป
อือหือครับ
แล้วท่านแม่ทัพก็มอบตะกรุดให้คุณกันเป็นที่ระลึกด้วย มีภาพถ่ายจับมือกอดกันออกมาด้วยค่ะ ก็เป็นภาพที่คนให้ความสนใจพอสมควร
ครับผม แต่ถึงแม้จะมีภาพแบบนี้ออกมา มีการลงพื้นที่ดูเหมือนจะมีภาพบวก แต่ข้อมูลก็ยังบอกว่าก็ยังมีเสียงวิจารณ์การทำงานของท่านแม่ทัพในโซเชียลอยู่ หรือที่เขาเรียกกันว่าทัวร์ลง
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มันก็สะท้อนว่าเออสังคมก็จับตามองกดดัน แล้วก็คาดหวังกับผู้บัญชาการทหารในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีข้อมูลอีกด้านเข้ามาเสริมภาพเหมือนกัน คือมีอดีตผู้บังคับบัญชาโดยตรงของท่าน ออกมาให้กำลังใจ
อ๋อ ใครครับ
ท่านก็เขียนเล่าเลยค่ะว่า รู้จักพลโทวีรยุทธ์มาตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับราชการเลย ยกย่องว่านักรบอีสานใต้ตัวจริง ผ่านงานผ่านการต่อสู้ปกป้องพื้นที่อีสานใต้มาตลอด
อืม เป็นการการันตี
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่ามั่นใจมากว่าเลือกคนไม่ผิดให้มารับตำแหน่งสำคัญนี้ต่อ แล้วก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในทภสองแล้วก็กองทัพบก
ครับ
นอกจากนั้นท่านยังแชร์ภาพเก่าๆ สมัยทำงานด้วยการที่ชายแดน โดยเฉพาะตอนที่มีการปะทะหนักๆ ครั้งก่อนนู้น ที่พลโทวีรยุทธ์ตอนนั้นเป็นรองแม่ทัพก็อยู่บัญชาการรบเคียงข้างท่านมาตลอด
อ๋อ เป็นการย้ำประสบการณ์
ใช่ค่ะ ย้ำเรื่องประสบการณ์ ความทุ่มเท แม้ท่านจะยอมรับนิด ๆ ว่าเออพลโทวีรยุทธ์อาจจะพูดไม่เก่ง สื่อสารไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เรื่องความสามารถเรื่องใจสู้เพื่อชาตินี่ท่านยืนยันว่าเต็มร้อย
ครับ ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่ให้ภาพครบดีนะครับ ทั้งการทำงานในพื้นที่ของผู้การปัจจุบัน แล้วก็การสนับสนุนจากอดีตผู้การที่เคยทำงานกันมา อืมพอรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาวันนี้ ก็เอ่อพอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คือเราเห็นการเคลื่อนไหวที่ถูกรายงานจากฝั่งกัมพูชา ทั้งเรื่องคน เรื่องฝึก เรื่องสร้างอะไรบางอย่างใกล้ชายแดน ซึ่งก็ตีความได้หลายอย่างนะ
ค่ะ มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มาคู่กับท่าทีที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนของกองทัพภาคที่ สอง ของไทย ที่บอกว่า โอเค งั้นขอระงับการคุย RBC ไปก่อนนะ เพราะยังไม่เห็นความจริงใจหรือแผนงานที่ชัดเจนจากอีกฝั่ง
อืม เป็นท่าทีที่ตอบโต้กลับไป
ขณะเดียวกันเราก็เห็นภาพท่านแม่ทัพลงพื้นที่ไปให้กำลังใจทหาร แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอดีตผู้บังคับบัญชา ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ในโซเชียลที่ก็ยังมีอยู่
ค่ะ พอเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ สิ่งที่ข้อมูลพวกนี้มันชี้ให้เห็นก็คือ บรรยากาศที่มันอาจจะตึงๆ หรืออย่างน้อยก็คือการขาดความไว้วางใจกันในระดับปฏิบัติการตามแนวชายแดน
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลให้ช่องทางคุยที่เป็นทางการระดับภูมิภาคอย่าง RBC เนี่ยต้องหยุดไปก่อนตามที่ข้อมูลบอกมา การกระทำต่างๆ ของแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลัง สร้างอะไรหรือไม่เข้าประชุมเนี่ย มันก็กลายเป็นสัญญาณที่เอ่อถูกจับตามองแล้วก็ตีความกันไปในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา ทั้งท่าที เหตุการณ์ เหตุผลที่แต่ละฝ่ายอ้างอิงตามที่ข้อมูลผู้นี้บอกเนี่ยนะครับเอ่อ อะไรมันอาจจะเป็นเงื่อนไขสำคัญ หรือเป็นสัญญาณแบบไหน ที่มันจะเป็นต้องเกิดขึ้นก่อนเพื่อที่จะแบบฟื้นความเชื่อมั่น ความจริงใจ ระหว่างการให้มันกลับมาได้มากพอ จนแบบสามารถกลับมาคุยกันในเวทีอย่าง RBC ได้อีก หรือหาทางออกร่วมกันได้อีกครั้งในอนาคต อันนี้ก็คงเป็นเอ่อคำถามปลายเปิดทิ้งท้ายที่น่าเอาไปคิดต่อกันได้ จากข้อมูลชุดนี้นะครับ คุณรอนชิ